อ่ะแกทักทายสบายดีนะไหม
สบายดีนะ
เออมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์บ่
โดย
เป็นหยังจึงเรียนออนไลน์
ช่วงโควิดบ่ได้ไปโรงเรียน
ช่วงโควิดเนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
ภายใต้การนำพา
โดย
เออ อ่ะคือบ่เห็นอาจารย์สอนนะ
บ่เห็นอาจารย์บอกช่วงโควิดนอน
นอนเนาะ
แอบยังวะ
บ่ได้นอนเรียนออนไลน์เนาะ
ภายใต้การนำพา
โดย
เออ ปัจจุบันนี้ก็เรียนออนไลน์ทางสามเณร จดหนังสือโอ้ตัวหนังสือก็งามอยู่นะ
ของพ่อกระดวน
ฮะ
วงแก้ว
ตัวหนังสือเนาะ
ไปแล้วมาดู
สามเณรอยู่ห้องใดนี่
ม สี่
ม สี่เนาะ
โดย
อ่าอยู่ม สี่ สามเณรนะเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้คน
วงแก้ว
อ่าจดจดจด
วงกุมดำ
เรียนแต่จักโมงให้จักโมงตอนเช้า
ตั้งแต่แปดโมงฮอดสิบโมง
แปดโมงหาสิบโมง
แอป
โอ้ใส่
แอปยังนี่วะ นี่
แอปนั่นแหละ แอปตัวนั่นแหละเนี่ย โหลดก็ได้แอปตัวนี้แหละก็ใส่
วงกุมดำ
อ่าตั้งใจตั้งใจ
สมเด็จออกขาวได้
ตั้งใจทำตั้งใจเรียน อยู่ห้องใดเจ้าอยู่ห้องใดเนี่ย
เจ้าฟ้าเมืองสิงห์
มสาม
มสามเนาะ อันนี้มสี่โอ้สามเณรเป็นเรียนเนาะ เรียนหนังสือ ไปโรงเรียนบ่ได้เรียนออนไลน์เนาะแต่ละมื้อ
เจ้าฟ้าเมืองสิงห์
สามเณรเรียนออนไลน์ โอ้โห ตัวหนังสือก็งามอยู่นะ
ได้ละ ตั้งนะ
สมกับมสี่แล้ว
รหัสสอง
นี่ก็กำลังเขียนเนาะ
เจ้าฟ้าปัจจัย
รหัสมือสอง อย่างรหัสมือสองบอลใส่นักเรียนคือสิจำ
และผู้อื่นๆ
เอารหัสโตค่อยบอกอันเดซะ
ได้นะ
โตค่อยบอกอันใส่รหัสที่เนาะกดเข้าไปแล้วก็ใส่แล้วก็ได้เลย ได้อยู่ถึงเดี๋ยวรหัสนะซะ
ใช่
และผู้อื่น
เด้นี่นี่รหัสนี่อาจารย์บอกนี่ นี่
นี่ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
เออไอดีนี่เนาะ
copy แล้วอ่า
ขัดลอกเอา นี่เพิ่มเติมี
บัดน้ฮอดผู้อื่นๆแล้วก็ต้องไปข้อสอง
ขัดลอก คราวนี้เร็วกว่าแต่คราวนี้
อืม
ข้อสอง ฮอดไสน้อข้อสอง
เรียนออนไลน์เนาะอยู่วัด
ข้อสอง
บรรยากาศ แดดมาเนี่ย
กดได้วะ
ข้อสองการกำเนิดและการขยายตัว
วะ กดได้วะ
หืม
นี่ดิ
วรรณคดีปัจจุบันโดย
ใส่
มันกด
สังเขป อดีต
เอาเอากดเข้านี้
ดู
ใส่ เชื่อมต่ออีเมล Google เนาะ
กดอันนี้
ดำเนินการต่อใส่เมล Google
กระแสวรรณคดีที่มีลักษณะ
อืม ไปเริ่มต่ออีเมลเครื่อง ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งแอปเนาะเรียนออนไลน์
หนึ่งสอง นะ
แล้วสามเณรขอคำคมหน่อยวะ
เดี๋ยว
เออ
กดนี่เลยว่า
เป็นในกรณี
เออเออ
ตัวนี้
สามเณรกองมณีเนาะ
อ่ะ
อาจารย์บอก
ปีนี้จะเกิด
สองพันเจ็ด
ข้อสอง
มาติดตั้งเนาะได้แล้วกำลัง
ก็อย่างอ่ะ อ่ะ
อ่า you are not โอ้
ข้อสองข้อสามบ่มีวะ
มาบ่
อืมน่าจะบ่มี
ได้แล้วเนาะเนี่ย
อาจารย์น่าจะให้เอา
อาจารย์ให้ใช้แอปนี่บ่
เดี๋ยว มันส่งมา อืม
กดออกกดออก
วรรณคดีระยะของอื่น
ส่งกูกัน
กระแสวรรณคดี
อืมบ่ได้
อืม สามเณรเนาะ เรียนออนไลน์ เอ้า
ดวงพอสะดวกของดวงก็มานำบนละคร
อื้อ
อาจารย์บอกฮอดไสวะคือบ่ชัดเจนอาจารย์บอก
นี่ นี่ นี่
อาจารย์ว่า
ไม่ได้สัญญาณจะบ่
จึงบ่สู้
อืมสัญญาณแหงอยู่นี่กำลังไป
ใจและผู้อื่นๆข้อสอง
นะ
ฮอดนี้
นี่
เราเริ่มจากระยะฮอดไส เบิ่งอาจารย์เขียนก่อน จดข้อหนึ่ง จดฮอดไส จดต่อหันก็ได้ว่า
มันเป็นอะไรวะ
ฮาร์ดแวร์
อาจารย์บ่ได้ย่อ หน้าเดียวนี้ว่าอาจารย์
ติดตั้งแอปเนาะ
อืม
ตัวนี้
ส่วนตัวนี้เด้
อันนี้อันใดเลยเด้
เดี๋ยวละ
อืมถ้าได้เอาอันนั้นอาจารย์กดลิงก์อาจารย์เข้าเลยแล้วเนี่ย
เอ้ยเนาะ
กาตาสุตาน
ขอแอปนี้
อ๋อบรรยากาศเย็นนะบรรยากาศตอนเช้า
ลิงก์เลย
บรรยากาศก็เย็นเย็น
เอ้ยกินพิษ
เนาะ
อย่างละฮะ
สุรกายเป็นหน้าตาเป็นยังไง
ตอนนี้เรียนออนไลน์เนาะ
โคตรให้จัน
ทางสามเณรเพิ่นเรียนออนไลน์
อสุรกายหน้าตาสิ
โคตรให้จัน
บ่บ่เป็นตาแพงแหละหน้าตาจะขี้เดียด
เขาว่าข้างในช่องมันจะว่า บันทึกเลยนะ
บางโต
ตัวนี้บ่
โดย
เป็นตาย่านนะจัน
หัวอยู่ บางโตนี่หัวอยู่พื้นตีนเนาะเอาเอาเอ่อเอามือย่างบางโตบาง
สัตว์โลกทั้งมวล
บางโตมีตาอยู่เทิงหน้า
T A B
ที วัน
ผากบางโตมีนั่น
ทีวัน ดี
T
เป็นอสุรกาย
ทีวัน
ทีหนึ่ง
เป็นตาขี้เดียดเนาะ
ทีวันบี
T หนึ่ง B
แล้วก็มักตีมักฆ่ากันอย่างที่อ่าด้านธรรมวิจารณ์เนาะอาจารย์จะสอนในมื้อนี้นี่ธรรมวิจารณ์แม่น
T B
เป็น
ธรรมวิจารณ์แม่นอ่าจะ
คัดลอกลิงก์
เว้า
ก่อนต้องให้มันได้หรอไม่นะ
เกี่ยวกับอ่าวัฏสงสารนี่แหละวัฏสงสารของมนุษย์เนาะมีความเป็นตาสงสารบ่มนุษย์เฮานี่หึ
สงสารจัน
เปิดเปิดหน่อย
ฮะ
เออ
มนุษย์เฮานี่เป็นตาสงสารแบบป้าตก
เออทำเลย
บ่ธรรมดาเลยแซดกันตึงตังตึงตัง
หาคือบ่ได้ซะ
อ่ากำลังได้กูปะ
ได้และบ่ได้และบ่ฮะอาจารย์
เรียนออนไลน์นะตอนนี้
ได้แล้วปะ
เออ
เบิ่งบ่ ได้แล้วบ่ อาจารย์ยังบ่อนุมัติเข้าติเด้อบ่เดี๋ยวนี้แต่บ่
ยังวันเข้าเนาะอาจารย์เบิ่งสิเบิ่งเด้อมีคนเข้ามาใหม่บ่นี่
เนี่ย
แม่นอาจารย์
เบิ่งเบิ่งเอา ตัวน้อยยังตัวน้อยยัง
กองมานี่
กองมานี่
กองมานี่จัน
กองมะนี่วะ
ดู
เด้อเด้อเด้อ
เรียนออนไลน์นะ
กองมานี่เนาะคือบ่เห็นเนาะเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่
แอดมาใหม่ใส่รหัสใหม่
มันออกเลยแล้วนะ
ไม่ดีครับผู้ชม
ยังบ่เห็นเนาะยังบ่เห็น
กูว่าก็มีไอดี
ภาพ
นี่นะ
แล้วมันหลุดไปเนาะ
นี่อยู่เทิง
โดย
เขาส่งยังส่งมัวเลยวะนะ
แม่นจริง
แก
อ่า
นี่ก้อนส่งมานี่
กูมสามอะ
ครูมสามเด้อนี่เด้อครูมสามเด้อ
โดย
ต้องต้องอาจารย์ที่เซตไปน้ำคุมตลอดถ้าถ้าเป็นครูมสามอาจารย์ที่เซตไปครูมสาม ใช้สนอกล่องมานี่คือบ่เห็นใช่คือบ่เห็นแอดมา
กำลังคือเข้ายัง
เออเข้าเข้ามา
เอามาได้ไหมรหัสตัวนี้
กูว่าก็ออกเอา
บ่เอานำเราก็ได้
อ่านนะ
เอามาจดเขา เจะเขียนเขาด้วยนะ
การกำเนิดและ
เรียนออนไลน์
เอาแล้ว
เห็นป่ะ มีคนแอดมาใหม่ตอนนี้ คือบ่แอดมากล่องมานี่เมื่อเห็น
กำลังกำลังจาน
กำลังเหมาะ
แม่นละ ตัวลุมตัว เออตัวนี้ละ เห็นแล้วอาจารย์
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เพื่อใด
หมดแล้ว
วรรณคดี
กล่องมัน
ปัจจุบันโดยสังเกต
โดย
อ๋อไอโฟนนี่บ่
โดย
เออเข้ามาแล้วบ่เห็นบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค ไอโฟนมาละโอ้ไอโฟนอย่างดี
ไอโฟนเจ็ด ไอโฟนเจ็ดได้ยัง
เนาะอ่าคือสิชัดเจนดีเนาะ
ไอโฟนเจ็ดเนี่ย
อ่าตอนนี้ได้แล้วเนาะ
มาสาพยอง รออะไรยาวินัยสอนจีนนะ
J J อย่าง J O I N
เรียนหนังสือ
นูลงโทษแล้วนูตเปียต่อไปมานำนอนแล้วก็
อายานี่
เถียงแล้ว
อ้าวกับแกบ่ได้เรียนนำเขาบ่
บ่วะผิดกฎหมาย
กฎหมาย วรรณคดีปัจจุบันของเรากับเมือง
อาจจะห้องเดียวอ่ะอะไรจวนในบ่ได้เรียนบ่
ว่า
ปห้าโอ้ปห้าอ่านหนังสือได้อยู่บ่ปห้า
ยังเบิ้ลจะยัง
เรียนหนังสือเนาะตอนนี้ตัวหนังสือก็ประมาณนี้แล้วนะ
ของลาวเขมร
อ่า เห็นป่ะ
เห็นไหมเว้ยจะเรียน